กษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอัฟกานิสถาน พระเจ้าโมฮัมเหม็ด ซาอีชา กษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอัฟกานิสถาน ที่ทรงขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาในวัยเพียง 19 ชันษา เมื่อปี 1933 ก่อนที่จะทรงต้องลี้ภัยไปยังอิตาลี พร้อมสมเด็จพระราชินีในปี 1973 หลังจากที่อัฟกานิสถานเปลี่ยนระบบการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐ ย้อนไปในสมัยทรงพระเยาว์ ทรงใช้ชีวิตนักศึกษาอยู่ในฝรั่งเศสเกือบ 30 ปี ขณะที่บ้านเมืองนั้นทรงมอบหมายให้พระราชปิตุลาเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ในปี 1931 เมื่อครั้งทรงเป็นเจ้าชาย ทรงได้อภิเษกกับอูไมราบีกุม ทั้งคู่มีทายาทเป็นองค์ชาย 6 พระองค์ และองค์หญิง 2 พระองค์ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 1973 ระหว่างที่กษัตริย์โมฮัมเหม็ด ซาอีชา เสด็จไปทรงผ่าตัดพระจักษุยังต่างประเทศ พระญาติของพระองค์ โมฮัมหมัด ดาอุด คาน ได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจ กษัตริย์โมฮัมเหม็ดจึงทรงสละพระราชสมบัติในเดือนถัดมา กษัตริย์และพระราชินีพระองค์สุดท้ายของอัฟกานิสถาน ทรงพักอาศัยอยู่ในบ้านขนาด 4 ห้องนอน ทางตอนเหนือของกรุงโรม ประเทศอิตาลี สำหรับสมาชิกราชวงศ์ที่ยังทรงพระชนชีพอย่างเจ้าฟ้าชายอาเหม็ดชา ที่จริงๆแล้วจะทรงได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา ปัจจุบันทรงพำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกา